กลับบ้านมา
เอาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในจังหวัดชุมพรแล้วนะครับ ก็ล่าสุดไม่หายครับ นะก็เลยเหลือแต่อันนี้ ไอ้ฟูฟูหาย ก็เราก็อยู่ชุมพรนะครับ ตอนนี้ เพิ่งเข้าในจังหวัดชุมพรเลยนะครับ
ทำไมกดไม่ได้เลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวพอไปถึงจังหวัดต่อไป คือจังหวัดอะไรปู่
สุราษฎร์
เข้าชุมพรแล้วก็สุราษฎร์
ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปสุราษฎร์กันครับทุกคน
สุราษฎร์แท้พูดมันเน้นๆสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีก็จะเป็นบ้านย่านะครับ แล้วก็
ย่า
เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนนั่นแหละนะครับ ก็จะไปสงขลา
ไม่ใช่สงขลาสงขลา
สงขลา อุ้ยสงสารน้องหมูอ่ะเพื่อนๆ
ขามันมีรอลิงตัวหนึ่ง
นั่นก็คือบ้านพี่มะขาม
บ้านมานานเลย รอแล้วก็อยู่นี่กันนะ
แล้วก็
ไม่ไม่
นี่ครับ เดี๋ยวต้องลองถามปู่ครับว่าจะไปจะว่าวันไหนไปทะเลไหม ถ้าไปผมจะได้ถ่ายคลิป ปู่วันไหนไปทะเลไหม
รอให้เสร็จทางนี้ก่อนเสร็จเรื่องคุณจ้าทางนี้ก่อน
ครับ รอให้เสร็จเรื่องเรื่อง ปู่กับเรื่องย่าก่อนนะครับ เป็นเป็นเรื่องอะไรก็ ไม่รู้ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวจะแวะบ้านปู่นะครับ เป็นบ้านของตาทวด เป็นบ้านเกิดของย่านะครับ โอเคครับทุกคนครับไปดูกัน